ใครหนาวไหมกอดกัน
พี่หนาวเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่มันฝนมันตกอะฮะ ฟ้าร้องด้วยนะเห็นปะ
ครับหนูก็กลัวเหมือนกันครับ
กลัวฟ้าร้อง
กลัวพี่อะครับ อุ๊ยไม่ใช่กลัวใจตัวเองอะครับ
<laughs> กลัวหักห้ามใจไม่อยู่หรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วหลังหลีเข้ามาปะ
พี่อยากให้หนูเข้าไหมล่ะคะพี่หนูอยู่ตั้งแต่เที่ยงแล้วอะ
ขออุ้มหน่อยได้ไหมอ่ะเอาตัวหนักเปล่า
หนูตัวหนักนะคะพี่
พี่อุ้มไหวปะลองกดดูก่อนอุ้ยอุ้มไหวได้ กดตัวบีดิหนูกดตัวบี เข้ามาไหมเข้ามาจกปูนด้วยกันไหม
ได้ได้ครับ
อีนี่เป็นสายให้ซัม
อันนี้เราหลบฝนอยู่เหรอครับ
ไม่เป็นสายหรอกมึงไปหาว่าเขา อะอะไรนะครับเธอ
อันนี้เราหลบฝนอยู่เหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
หรือหลบแฟนพี่
โอ้โหจะไปหลบได้ยังไง แล้วหนูไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีครับเคยมีเลิกไปแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะเลิกไปแล้ว
เขาเลิกเล่นแล้วครับ
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าพูดถึงคนตายดีกว่า
อืม เห็นท้องฟ้านั้นไหมอ่ะ สวยไหม
ใช่
ผมอยากเหี้ยสถุนสันดานหมาแบบพี่มากเลยครับไมไอดอล
สวยครับแต่ขอให้โดนแบนนะไอ้พวกแชร์ทองฟ้า
อ๋อใช่เหรอถ้าใช้อย่างนี้โดนแบนเหรอ
ใช่หนูเพิ่งโดนไปน่ะ
ผมอยากเฮียสกุลสันดานหมาแบบพี่มากเลยครับทำเลยน้อง เขาทำไมอ่ะเขาแบนเรื่องอะไรอันนี้ถามได้ป่ะผมไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นพวกมอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาไม่ให้ใช้เหรอ
มอดฟ้า
เหม็นปากจัด
ใช่ครับ
ได้ได้ครับก็ให้จำเอาไว้ขอบคุณมากนะครับที่แนะนำ
ครับ
สวยจริง เหม็นปากอะไรเหม็นปากจัดใครให้มึงดมไหมควาย
แต่
เหม็นปาก
หนูขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้นะที่หนูจำได้อะเขาไม่ขึ้นมา
ทำไมอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้นมาครับ
หรอ
กว่า
ได้ครับได้ได้ได้ครับเชิญ อ่ะขึ้นมาครับ แล้ว ทานข้าวทานอะไรหรือยังอ่ะ
ทานไปแล้วครับพี่ต๊อด
ครับถั่วงอก แป๊บนึงนะน้องน้องชายพี่โทรมา
พี่
ครับ
อ่าฮัลโหลว่า
บอกไปแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนพี่ซัมเมอร์เพื่อนพี่ซัมเมอร์หมดเลย
ว่าไงน้อง
มันหลอกพี่ ล่อซื้อโดนล่อซื้อ
อ่า
ได้ยินไหมนี่
น้องน้องอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปรับฮัลโหลครับแล้ว
อยู่แลนพานพี่ซัมเมอร์ก็อยู่ ไม่ต้องมา
ฮัลโหลครับน้องถั่วงอกแป๊บนึงพี่รับมะเขือก่อนได้ไหมมะเขือรถ
ได้ครับงั้น ส่งหนูที่แลนด์เหลืองก็ได้ครับ
แป๊บนึงเขารออยู่ข้างหลังเนี่ยครับแลนแดงเอากล่องซ่อมไปให้ครับเดี๋ยวมารับ
เออ โอเคครับ
แป๊บแป๊บเขือแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่กำลังไปรับ
ครับหนูตากฝน
โหใช่เหรอไอ้เขือ
ตัวแล้ว พี่เขาอะไรครับผมเฮ้ยเขาไม่ให้ผมคุยกับพี่มาแดนตานด่วน
ไม่ไปไปกูก็ตายดิเหี้ยของกูเยอะ เขือเป็นไรเขือ หายแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่เหรอวะ กูบอกแล้วไอ้เขือซวย เอ้ากูไม่รู้ไอ้เหี้ย กูไม่ได้สนใจอะแชทเลยตอนนั้นฮะ จะยิ่งกลัวด้วย
เอาอะไรสัตว์เอาอะไรเอาใส่
วาย โกโก้กลัว วาย ไม่ไปหรอกเลยน้ำตาลไปกูก็ไปตายเลยว่ะไอ้เหี้ยอย่างน้อยไอ้เหี้ยเขือตายก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรอะ <laughs> ใช่เหรอวะ ไม่เอา เชี่ยเอ้ยอุตส่าห์หยอดไปซะเยอะเลยเหี้ย